สักพักสักพักหลับกันหมด
อืม อย่าอย่าเล่นนะผมหลับจริงด้วย
อ่ะ
เพลงเข้ามาก
ที่มันต้องมีคนหนึ่งทำท่าแบบนี้
มันเครียด บินแต่ละทีมันเครียดทุกคน ฝึกฝึกนี่คือสภาพ
อยาก
<laughs> คนหนึ่งทำท่าแบบนี้
นักบิน หลังจากการฝึกเสร็จ สภาพนักบินหลังการฝึก
อืมรู้สึก ใจเย็นขึ้นมานิดหน่อย